อุ้มหน่อยสิอุ้มหน่อยสิอุ้มหน่อยสิ ขออุ้มหน่อยสิ ไปเอามาจากไหน ขโมยมาได้ไง อ้าว
อาเป้งอยู่ไหน เป้ง
ฮะ
เอามานี่หน่อยสิพี่ออก มาแล้วน้องเนยน้องเนมอยู่ไหน น้องเนมอยู่ไหนแล้ว
ซีรีส์จริงปะเนี่ย
แล้ว จ้า น้องเนยไปทางนี้ลูกจะได้เห็นหน้า เอากล้องมาไว้ก็ได้ลูก
ตามกัน
ไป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  Happy birthday ไป
แก้ไม่ได้ไม่มีปัญหา
เอามา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอาไป
เอา
หน่อย
เนมช่วยฟังหน่อยช่วยฟังหน่อย
เปิดไฟ
เป่าหน่อยแล้ว
เปิดไฟเปิดนั่นแหละเอาถ่ายไว้ดิ เอาน้องเนยเป่าหน่อย
เอาจุดใหม่ปะเนมเป่า
จุดหน่อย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 
ใช้เจียงไข่เหรอ
เป่าเป่า
เป่าหน่อย
เป่าเร็วเป่า
มีแรง
ไม่เป่าอ่ะ
เป่าหน่อย เป่าหน่อย
เอา พูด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 
พูดเลยพูด
เห็นดอกกุหลาบนี่ไหม
ละลายหมดใช่ไหม
ใช่มันโดนเทียนร้อน
เทียนดูทีมไม่ธรรมดาด้วยนะพี่โอดูดิ
มันหาไม่ได้ลืมซื้อมา
นะ
เอาอะไรมาใส่ดิใส่ที่ช่วงมา
ทิชชู่ห่อทิ้งเลยไหมพ่อ
ใช่ใช่
น่ากินไหมน่ากินไหม
<laughs> อย่าขอมีคมหมอมีคม
ยืนนี่
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่เอาไม่มีจานไม่มีอะไรเลยเหรอ
เอาไปเตรียมเลยเจ้าภาพ
โอ้โหเฮ้ยเจ้าภาพมีสิทธิ์ทำงี้ได้ด้วยเหรอ วันเกิดไหมเป็นวันเกิด
โอ้โหเละ
ก็เป็นอยากกินเค้กเขาไง ก็เป็นอาจารย์ก็เป็นอยากกินเค้ก
แล้ว
เขา ทำไมอ่ะ
ดอกกุหลาบ ถือมาแย่งพ่อไปใส่ท้ายรถน้องหล่นหน้ากล้อง พ่อถือมาแล้วคุยกัน นี่ก็แย่งไปเลยเอาไปใส่ท้ายรถรถแข่ง
เอาไปเลยนะ เด็ก
อ๋ออันนี้
อยู่
ไม่ใช่เทียนละลาย
Happy birthday to you
ดีนะที่พ่อบอกก่อน หนูกะว่าหนูว่าจะขอตรงกุหลาบ เพราะพ่อบอกหน้าคว่ำหนูเปลี่ยน หนูหมุนก็ได้
ไปนั่งเนี่ยนั่ง
มันก็เห็นในกล่อง
ไปนู้นไปนู้น
เดี๋ยวรอพี่เป้งหั่นเอาเร็วหน่อยหิวแย่แล้ว
อันนี้จริงๆจะบอกเป้งอยู่เป้งที่เราขอตรงดอก
ไม่เห็นหน้าน้องเนม
เอิญขอตรงดอก
เลย
นี่
ไม่เห็นหน้าน้องเนมเลย
ตัดกันให้เขาคนละนิดนะเพราะว่าเขาอิ่มกันแล้ว
จ้าจ้า
เอิญยังไม่อิ่ม
จ้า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 เดี๋ยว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  จ้าจ้าเอาขอหั่นเองเอาเจ้าภาพหั่นก่อน
จะแพทย์จะแพทย์
เจ้าภาพทำไมหัวร้อน
หัวเหม็น
พอละแค่นี้
ของพี่โอพี่โอบอกพอแล้วแค่นั้นน่ะ
ให้อาวุโสก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาให้แม่ก่อน
พอแหละ
มีใบเตยด้วย
เอาคนเดียวเหรอให้คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวไปเอาเข้ามาก่อน
ไม่ต้องเอาไม่เป็นไรตัดก่อนตัดเสร็จจานก่อน
อ้าว
เอาให้แม่เด็กตัดเสร็จแล้วให้แม่เด็ก จ้า จ้า อยากกินแย่แล้ว
สตรอเบอรี่แล้ว
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปเตะเนี่ย เค้กกระเด็น
แม่เดี๋ยวก็ต้องตัดด้วยโอ
ใครต้องตัดเนมเหรอ
ก็ เอามาทางนี้ เอามีดมาเอาให้
ขอชิมก่อน
น้องเนมช่วยมา
ชิมก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอามีดก่อนลูกเอามีดก่อนเดี๋ยว
อร่อยเวอร์
เอามีดมา
สดๆนะ
ทั้ง
ตอนนั้นชิ้นใหญ่
เลยมีดหน่อย
ไม่ให้น้องตัดที่อื่นนะอย่าตัดตรงกุหลาบ
เจเบอร์เจเบอร์เจเบอร์
อันนี้ตัดหน่อย
เกิดวันเดียวกับพี่แป้งเหมือนกัน
วันเดียวแต่คนละปีนะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ที่29
เอาหมุนให้พ่อหน่อยลูก
เอาเหรอ แม่พูดจริงใช่ไหม
29 กันยา
แม่เกิดวันที่29เดือนเดียวกับเอิญ ตัดให้ใคร
เก่งพอแล้ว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 
เบอร์ยกไปไว้ยกไปไว้นู้น
เอาพี่โออ่ะ
พี่เอิญพี่เอิญยกไปไว้ตรงนู้นแม่ก็ เดี๋ยวน้องจะตัด
เดี๋ยว
นี่แหละให้
ให้พี่โอให้พี่โอให้พี่โอหน่อยให้พี่โอหน่อยให้พี่โอหน่อยดูสิไม่ยอมปล่อยเลยกำแน่นะ ไปทางนู้นไปกินทางนู้นกัน
Never
เอาไอ้แผ่น
เขามีแซ่บเวอร์อันนี้ never
ทุกงานเขาต้องตัดด้วย มา
พี่แป้ง
ของพี่นักอันไหนอ่ะ
เออเอาตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพ่อป้อนมาจ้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 า จ้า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 
ใช่เอาเค้กมะพร้าวอ้าวอ้าวอ้าวนี่ของเนม
มีเค้กมะพร้าวมีเค้กช็อกโกแลตเค้ก
อาหารนี่ไหม อันนี้อาหารนี่จับวางนอนให้หน่อย เดี๋ยว
นี่ใช้ระบบถ่ายทำเดียวกับอันนี้เลยนะ มือปราบจอมขมังเวทเลยนะเนี่ย
เอามาจับที่ไหนที่จับ
นอนเลยเหรอได้
เนี่ยเอานั่น
คนละนอนนะ
เอาอะไร
เอานะเอาส่วนไหน
หั่นแล้วก็ใส่ปาก
หั่น
นี่เป็นระบบเดียวกับที่ถ่ายทำจอมขมังเวทเลยเนี่ย เอาอะ
ทำได้ไม่เกี่ยว
วางที่วางคนลงดิ
มันไม่ยอมเชิญไปเลย
ไหนส่วนไหนนะเออ
เนี่ยมันก็สบายใจ
ส่วนไหนนะให้พี่อะนะ
close up ไปที่หน้าเค้กวันเกิดพี่เป้งเป็นไงบ้างคะน้องเอิญ
แซ่บเบอร์
แซ่บเบอร์ใช่ไหม
อันนั้นเอามากไหมเอามากแค่ไหน
เต้นดิเต้นดิเต้นดิ
หน่อห้าคน
เอาเต้นเร็ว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 เดี๋ยวเพลงจบนะ
เวอร์
เดี๋ยวเพลงจบไม่เปิดไฟแล้วโอโอเปิดไฟหน่อยสิลูก
เป้งจ๋าไฟนี่เหรอ ล้างกดนมเสร็จไหมเนี่ย กินนมปวดท้อง
โอ้ย
นี่สุดท้ายของพี่แล้ว ขอชิ้นเดียวกันตอนในสตรอเบอรี่ไง
อันนี้แล้ว
เออรู้ว่าพี่เป้งชอบ
เอามานี่น้องเนมหอมดีไปเลยน้องเนม
พี่ชอบสตรอเบอรี่
น้องเนม
เอาสตรอเบอรี่ให้คนอื่นพี่เอาเชอรี่
นี่เฮ้ย
ได้
ท้องที่กลมแล้วอ่ะ
มัน
ปวดท้องอ่ะ
เป็นเล็กๆอยู่
แต่ว่ามันอ้วนอมน้ำอมลมเยอะ
พอละมั้งเดี๋ยวลงยูทูบแล้วยาวน่าดูเลย
อันเนี้ยคนเนี้ยทอดขายาว
อ่ะนี่ไม่เลี้ยว
เป็นไงบ้างครับเค้กวันเกิด
อร่อยครับ
อร่อยครับ
โอเคนะครับ
ลง YouTube แล้วมันจะยาวนะครับ
ให้เวลา
อย่าเข้าใกล้เดี๋ยวเห็นว่าดำ
ออก